เจ้าของเพลงดัง กรุณาฟังให้จบ
อย่า
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอเธอคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
เอาให้จบ เอาให้จบ
ไม่รู้จะทำยังไงนี่นี่
<laughs> เออ
ท่อนฮุกนี้
เธอได้อยู่อืม
เออ ได้ไหมไม่รู้เออ
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้ <laughs>
ได้ <laughs> และคือพี่แช่มแช่มรัมย์นะคะ วันนี้มาทำเพลงใหม่เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวนะคะและที่บอกเลยว่าเพลงนี้นะ
เออ
ใครคิดถึงพี่แช่มนะ หายคิดถึงเลยกับเพลง I do for you พี่แช่มแช่มรัมย์ค่ะ
บ้านหลังน้อย ติดแอร์มือสองน้อยๆบ้านที่เธอฝัน แต่ห้องเช่า ที่เธอกับฉันอยู่กันเหมือนกับรูหนู โหนรถเมล์ก็เห็นเธอร้อนเหงื่อไหลจนหยดติ่งหู เธออยากมีรถ เงินเดือนไม่พอก็สู้กูแล้วผ่อนให้ไหว ลำบากลำบนก็ทนให้มันพ้นเดือนผ่อนเดือนละชนเดือนความสุขของเธอนั้นสำคัญเลื่อนไม่ได้อย่าถามเลยว่ารักเธอเท่าไรพูดคงไม่เข้าใจดูเอาเด้อน้องนาง Everything ที่ I do คือ for you for you นะเธอเอาเดือนและดาวบอกเลยเด้อจะสอยให้เธอจะทำเพื่อเธอจะลุยสุดทาง Everything ที่ I do คือ for you for you ทุกอย่าง ว่าที่เจ้าบ่าวจะมอซอเรือนหอในฝันยังก่อสร้างเพราะแค่ข้างๆฉันยังมีเธอ แถมยังสั่ง อย่ามีเมียน้อยอย่าหวังยิ่งอย่างเดียวนะ ต้องสัญญาโครงการแต่งกันปีหน้าห้ามปล่อยให้เกิด รีบทำงาน ผ่อนด้วยเก็บด้วยพอฝันเธอก็ดันเยอะ ฉันเหนื่อยตัวเหม็น ได้เห็นรอยยิ้มจากเธอฉันก็สู้ขาดใจ ลำบากลำบนก็ทนให้มันพ้นเดือนผ่อนเดือนละชนเดือนความสุขของเธอนั้นสำคัญเลื่อนไม่ได้อย่าถามเลยว่ารักเธอเท่าไรพูดคงไม่เข้าใจดูเอาเด้อน้องนาง Everything ที่ I do คือ for you for you นะเธอ เอาเดือนและดาวบอกเลยเด้อ จะสอยให้เธอ จะทำเพื่อเธอจะลุยสุดทาง Everything ที่ I do คือ for you for you ทุกอย่าง ว่าที่เจ้าบ่าวจะมอซอ เรือนหอในฝันยังก่อสร้างขอแค่ข้างๆ เพียงมีเธอ
พี่แช่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับเชิญตรงนี้คร
เชิญค่ะพี่แช่มั
ับ
บ
ขอบคุณพี่แดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะน่ารัก
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
มากอุ้ย everything ที่ I do โห
กำลังโยกมันอยู่เลย
คิดหายคิดถึงพี่แช่มเลยอะแต่ก่อนไปพูดถึงเพลงนี้
เอ อ
ครับผม
พูดถึง part ครอบครัวนิดนึง
ครับผม
ลูกๆ เห็นบอกว่าพี่แช่มบอกว่า พี่แช่มใช้ไมค์ตอบหนูนิดนึง พี่แช่มบอกว่าจะเหงาอยู่คนเดียวเจ็ดเดือน
แปลว่าอะไร
เออ
คือปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเพื่อผมผมเลี้ยงเด็ก
<laughs>
ๆ มาเลี้ยงมาตั้งแต่คลอดเราดูแลเขา
เอา ทั้งลูกสาวลูกชายเนาะ
พาเขาทัวร์คอนเสิร์ตทั้งลูกชายทั้งลูกทั้งลูกสาวลูกชายเลยครับ
อืม ค่ะ
พอถึงจุดวันหนึ่งเนี่ยที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงนะก็คือว่าคือในครอบครัวเนี่ยก็คือวางไว้ว่าอยากจะให้เขาไป
นี่
ไปเรียนนะครับที่
ครับ
ที่สวีเดน
สวีเดน
ซึ่งก็เป็นบ้านแม่โรงเรียนอยู่ที่
อา
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นู้นนะครับ ซึ่งคนเล็กเนี่ยน้องน้องมาตินเนี่ย
มาติน
คือปีที่เขาอยู่เกรดเก้าที่ที่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเพิ่งเริ่มเล่นดนตรี
อ๋อ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือจากคอนเสิร์ตล่าสุดที่ว่าเขาไปเล่นที่ฮาร์ดร็อก
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าจากที่เราสนิทกันอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ปีหลังๆเนี่ยคือเขาเริ่มแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกับพ่อ
ครับ
อุ
อ๋
๊
อ่าซึ่งแบบว่ามัน
อ
ย
มีความผูกพันกันมากแล้ววันนี้เนี่ยคือเขาไปแต่ตัว
อ
ซึ่งผมืเนี่ยพออยู่บ้านคนเดียวแล้วก็คือแบบว่าเราก็บอกว่าคือเฮ้ยเราอยู่ได้คือคือแฟนเนี่ยบอกว่าอยู่เหอะจะได้ทำนู่นทำนี่
ม
อ
อะไรเงี้ย
เอ
า ๆ ๆ ๆ
แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ <chuckles> มันหิวมันคิดถึงลูก
ครับคิดถึ
ตัวมันชา
เนาะ
ง
ทุกวันที่เราจะต้องเปิดประตู
โ
ครับ
ห้องขึ้นมาแล้วเราเห็นประตูลูกที่
ถ
รองเท้าเขาเสื้อผ้าเขายังแขวนอยู่เบสเขายังแขวนอยู่ซึ่งเขาไปแต่เสื้อผ้ากับตัว
อาๆ ๆๆครับ
อืม
ที่ย้าย
อืม
ไปเรียนต่อถูกไหมคะหรือยังไงอ่า
ไปอยู่นู่นน่ะ ไปเรียนต่อครับไปเรียนต่อใช่ครับ
ก็คือที่เล่ามาทั้งหมดคือเหงานั่นเองนะคะก็เลยเป็นที่มาของการทำเพลงหรือเปล่า
ใช่ อ่า คือคือก็คิดว่าแบบว่าเออเราจะอยู่แล้วได้ทำนู่นทำนี้แต่ว่าคือจริง ๆ แล้วมันแบบโหมันมันมันใช่มันมันต้องแบบว่า
คิดถึงลูกเนาะ
ครับ
ฝ่าฟันความเหงา
เอาชนะ
อ่าฮะ
พอเอาชนะความเหงาให้ได้
ความเหงาให้ได้
เออก็เหมือนกับเพลงนี้ที่พี่บอกว่า
ใช่ครับ
everything ที่ I do เนี่ย I do for you for you นะเธอ เนอะเพลงนี้ก็บอกว่าเหมือนกับแทนตัวเองเหมือนกันตอนวัยรุ่น
คือ อ่าคือจริงๆอ่ะคำว่า everything เนี่ยการทำทุกอย่างเพื่อเธอเนี่ยมันใช้ได้ทุกทุกช่วงทุกตอน
ค่ะ
อา
จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยในความเป็นพ่อเนี่ยก็ยังต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพาลูกไปโรงเรียนดูแลเรื่องกับข้าวเรื่องอะไร
อ๋อ
อืม
เนี่ย
ครับ
คือแบบว่าเป็นพ่อบ้านคอยพาลูกซ่อมนู่นนี่มัน everything จริงๆ
ครับ
คือจะทำทุกอย่างไม่ไม่ว่าจะเป็นทีเนี้ยพอไปถึงตอนคอนเซปต์ของเพลงนี้เนี่ย
อืม จ้ะ
มาคิดถึงย้อนไปตอนตั้งแต่การเป็นแช่มขึ้นมาเนี่ยเรามี
อ๋
ครับ
เพลงเด็กอู
ออ่า
มีเพลงนางฟ้าหน้ารามซึ่งว่าเราจะคิดคอนเซปต์ว่าเราทำยังไงที่จะเป็นตัวแทนของหลายๆคนที่ต่อสู้เพื่อชีวิตต่อสู้ชีวิตนะเพื่อการก่อร่างสร้างตัวที่อยาก
จ้ะ
ครับ
จะมีชีวิตคู่
เอ็ม วี ก็น่ารักนะพี่ไปดูที่ไหนคะ
เอ็ม วี เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางของ Grammy Gold Official ได้เลยครับ
โอ้โห
ครับผม
เอ็ม วี ก็น่ารักด้วยเนาะ
นี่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 
ครับผม
เอาจริงๆว่าแทนใจของคนสู้ชีวิตหลายคนนะพี่แช่ม
เออ
ครับผมครับผม
ถูกไหมเพราะว่านะทุกวันนี้เราก็แบบว่าต่อสู้ฝ่าฟันอาจจะไม่ใช่เพื่อคนรักอาจจะเพื่อครอบครัวก็ได้
ครับผม
ชีวิตต้องสู้
หรือเอออาจจะเพื่อแบบ
ใช่
เออมีแต่ละคนจะมีคนสำคัญของตัวเอง
อืม
คือ
อยู่
คือคือพอเรามันผ่านจุดของวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นอะไร
จ้ะ เนาะหลายอย่าง
จนมาถึงวันนี้ใครที่ยังล้มลุกคลุกคลานหรือต่อสู้ได้เนี่ย
ครับ
ชีวิตโคตรเก่งเลยอ่ะก็เลยแบบว่าโอ้โหเราก็แบบอยากให้กำลังใจอะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับผมแต่มันเป็นเพลงความรักโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกแบบ
เนาะ ค่ะ
จังหวะแบบไทยๆอ่ะเขาเรียกว่า
ครับ
อืม
จังหวะสามช่านี่เอง
ใช
ครับ
นะฮะมาผสมผสานกับความเป็นสมัยใหม่นะครับซึ่งก็ลงตัวกับ
่ ค่ะ
I do for you นี่แหละครับครับผม
นะคะเอาไปติดตามได้นะคะแล้วก็อย่าลืมใช้เพลงนี้แทนความรู้สึกกันได้ด้วยเล่นทุกแผ่นเสียงใน
ครับ
TikTok ก็ได้
ได้เลยครับครับผม
นะคะ I do for you วันนี้ขอบคุณพี่แช่มแช่มรัมย์ค่ะ
ครับ ครับ หมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้เราสามคนลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ